ปางอุ๋ง
อืม
อำเภอแม่แจ่มนะคะซึ่งทราบว่ามีทั้งผู้เสียชีวิต
ครับ
แล้วก็รายงานผู้เสียหายอีกด้วยค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ คุณผู้ชมคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ระดมกำลังความช่วยเหลือเข้าพื้นที่บ้านปางอุ๋ง ตำบลบ้านสึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ที่ว่าการอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายดุสิตพงษาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มที่บ้านปางอุ๋ง ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม ทั้งรถผลิตไฟฟ้าจากสำนักงานปภ รถโมบายจากกสทช รถผลิตน้ำดื่ม และกำลังพลจากหน่วยงานต่างๆ ในภารกิจตามหาผู้สูญหายจากดินโคลนถล่มค่ะ
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้บอกนะครับว่าภารกิจหลักสำคัญในวันนี้จะต้องนำความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่บ้านปางอุ๋งให้ได้โดยเฉพาะสาธารณูปโภคสำคัญไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าและอาหารเครื่องนุ่งห่มต่างๆเพื่อช่วยประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับโดยขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเร่งดำเนินการทำให้มีไฟฟ้าใช้ได้ในบางพื้นที่ในพื้นที่บ้านปางอุ๋งในวันนี้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ
ด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บอกว่าภารกิจสำคัญวันนี้มี สี่ ประเด็นหลัก คือการตามหาผู้สูญหายจากเหตุดินโคลนถล่ม โดยระดมระดมกำลังพลค่ะเข้าพื้นที่เพิ่มเติมเป็นจำนวนมาก การนำระบบสาธารณูปโภคเข้าบรรเทาความเดือดร้อนทั้งไฟฟ้าน้ำดื่มและอาหาร การตรวจสอบความมั่นคงและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคง เพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ และการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทั้งถนนและสะพานต่างๆ โดยหลังจากนี้จะเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ทั้งหมดต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่าจากที่